ผักบุ้งนางามๆพี่น้องเอ้ย ผักบุ้งนาหยอดงามๆเก็บกินกับตำบักหุ่ง พี่ พี่เบิ่งยอดของเพิ่นโอ้งามครับเก็บไปกินกับตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ย แต่ยอดงามๆ โอเค ไปกินกับตำมะฮุง ยอดงามๆ อืม ลกหญ้าพ่อผักบุ้งพี่น้อง พ่อผักบุ้งผักบุ้งก็หลายครับ บึ้งยอดแต่ละยอดมันของเราอุ้ย ว่า ตุกปุกตาสอน มือกับติดดินพี่น้องเลยเอาเป็นหยังเราค่อยไปล้างเอา ขาวๆงามๆโอเค เกิดตามธรรมชาติ บ่ได้ปลูก ผักตามธรรมชาติ นี่ยอดงามๆอู้อะ ฝนตกใส่ไม้แต่แล้วงามเลยมัน ฝนไม้พี่น้องฝนไม้ผักบุ้งเลยงาม อืม หาอยู่หากิน โอ้ยอดนี่คือคักเหรอโอ้น่ะ ยอดนี่ยางงามเลยพี่น้อง โอเค โอ้ขาวหลาก สอนสอน งามบ่พี่น้อง งามงามงาม หลายพอ ฝนตกใส่สองสามมือ เหี้ย งามงาม บุ้งงาม ฝนมาอีกแตกหลายกว่าเก่าพี่น้องมันออกมาหลายกว่าเก่าอีกยอด ฝนมารอบนี้ก็ สองมือสามมือ ผักบุ้งก็เลยคือโอกาสงามเท่านี้เป็นพุ่มก็มีพี่น้อง เดี๋ยวเป็นพุ่มกำลังแตกพุ่ม โอ้สุดยอด